ทหารตำรวจสนธิกำลังจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาที่ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายจำนวน ยี่สิบสี่ คน ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี พันตำรวจเอกอุดมเปี่ยมศักดิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ร่วมกับกองร้อยทหารพรานกองร้อยหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งกรมทหารพรานที่ สิบสี่ จับกุมแรงงานต่างด้าวที่เดินเท้ามาจากอำเภอเมตตาฝั่งประเทศเมียนมาข้ามแดนผ่านช่องทางบ้านตะโกล่างหมู่ที่ แปด ตำบลสวนผึ้งอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี โดยแรงงานต่างด้าวทั้งหมดเป็นชาวเมียนมาจำนวน ยี่สิบสี่ คน แยกเป็นชาย สิบห้า คน หญิง เก้า คน มีอายุตั้งแต่ สิบเก้าถึงสามสิบเจ็ด ปี จากการสอบถามแรงงานทั้งหมดยอมรับว่าเดินทางมาจากหมู่บ้านเมตตาฝั่งประเทศเมียนมาใช้ช่องทางข้ามแดนบ้านตะโกล่าง เนื่องจากช่องทางด้านจังหวัดกาญจนบุรีนั้นมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างเข้มงวดไม่สามารถข้ามแดนได้ตำรวจจึงควบคุมตัวทั้งหมดมาทำประวัติที่สถานีตำรวจภูธรสวนผึ้งมีรายงานว่าแรงงานดังกล่าวทราบว่าขณะนี้ทางจังหวัดได้ขยายเวลาการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคมถึงวันที่ สอง กันยายนนี้ทำให้มีนายหน้าคนไทยพยายามหลอกแรงงานต่างด้าวเข้ามาใช้แรงงานและจะนำแรงงานทั้งหมดไปขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวแต่มาถูกจับกุมได้ก่อน